วันนี้เราจะมารีวิว Transformers Studio Series Voyager Class หมายเลข เก้าสิบเก้า Battletrap Battletrap ลูกน้องมือขวาของ Terranocon เขาเป็นวายร้ายหลักใน Transformers Rise of the Beast ก่อนที่เขาจะโดนลิงทุบหัวตาย มาดูรายละเอียดหรือ Packaging กันดีกว่านะครับ ด้านหน้ารูป Battletrap หมายเลข เก้าสิบเก้า ชื่อ Battletrap โลโก้ Hasbro Transformer Generation ด้านบนเป็นโลโก้ภาค Rise of the Beast ด้านข้างเป็น Artwork ขนาด Voyager Class อีกข้างก็เช่นกัน ด้านหลังเป็นรูปตัวของเล่น แปลงร่าง สามสิบ สเต็ป และคำเตือนแต่โดนล็อตแปะไว้ ใต้กล่องก็จะมีประมาณนี้ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Packaging ในกล่องก็จะมีฉากหลังแถมมาให้เป็นฉากพิพิธภัณฑ์แบบเดียวกับ Scourge แต่ฉากนี้เราจะได้เห็น Battletrap นั้นเหวี่ยง อาร์ ซี ด้วยการใช้รถมาดูรายละเอียดของ
นะครับ
Battletrap กันบ้างดีกว่าครับ ใบหน้าที่ดูมีความเป็นกันดั้มมากๆ แต่ไอ้ขีดแดงๆมันทำให้ผมนึกถึงผู้หญิงในอนิเมะที่กำลังเขินกับอะไรบางอย่าง เหมือน Battletrap โดนผู้หญิงมาจีบ ช่วงตัวที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องจักร หน้าอกที่เหมือนและปืนกลติดเอาไว้ แขนมีส่วนเกินของรถที่รุงรังมากๆ สามารถทำให้มันดูเหมือนปืนกลแต่เบอร์ ด้านหลังอาจดูเกะกะ แต่มันมีรายละเอียดเหมือนในหนัง ขาก็ยังมีรายละเอียดเครื่องจักรเต็มไปหมด แต่เวลาผมขยับเล่นเจ้าตัวนี้ผมโดนหนามแทงบ่อย ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ ด้านข้าง หน้าอก หัวเข่า แต่ไม่แหลมมากทำให้ไม่เสี่ยงกับการเกิดแผลนะครับ โดยรวมรายละเอียดตัวนี้ทำออกมาได้ใช้ได้เลยทีเดียว เสียอย่างเดียวก็คือส่วนเกินของช่วงแขนที่มันรุงรังมากๆเลยนะครับ Battletrap นั้นมีของแถมมาให้หนึ่งชิ้นคือลูกตุ้ม มีรายละเอียดที่เหมือนใบหน้าของคนที่กำลังกรีดร้อง ใส่กับมือของเขาได้ ใช้ส่วนเกินของรถมาทำเป็นโซ่ของลูกตุ้มได้ แต่มันเหมือนคนกำลังเล่นโยโย่ เรามาพูดถึงจุดขยับของ Battletrap กันมั่งดีกว่าครับ หัวยกขึ้น ลง หมุน หัวไหล่ยกขึ้น หมุน ไบเซป หมุน ข้อศอกยก หมุนข้อมือไม่ได้ เอว หมุน ขายกขึ้น แต่ยกลงจะติดส่วนด้านหลัง ต้นขาหมุน เข่ายก ข้อเท้าลงและหมุน โดยรวมจุดขยับก็ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับตัวอื่นๆในลายเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง Studio Series Scourge ที่มีจุดขยับเยอะกว่าตัวนี้ สอง เท่าเลยก็ว่าได้ครับ วัดส่วนสูงแล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime และ Transformers Studio Series Scourge จะเห็นได้เลยว่าตัวขนาดกับ Scourge ทำออกมาเหมือนในหนังมากๆ แล้วก็มาถึงช่วงที่พวกเราจะได้เห็นร่างรถของ Battletrap นั่นก็คือการแปลงร่าง ร่างรถของ Battletrap เป็น จี เอ็ม ซี สามห้าศูนย์ศูนย์ Tow Truck ร่างรถที่ดูสวยจากด้านหน้า แต่พอหันมาดูด้านข้างและด้านหลัง นั้นมีส่วนเกินของหุ่นยนต์เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างที่มีส่วนเท้าหลุดออกมา และที่หนักที่สุดคือด้านหลังที่มีแขนทั้งแขนให้เราได้เห็น ทำไมพวกของเล่น Transformer รถบรรทุกหรือรถกระบะต้องมีส่วนเกินเป็นแขนไม่ก็เท้าของหุ่นยนต์ให้เราได้เห็น ลองโฮก็มีส่วนเกินของแขน ไอรอนไฮก็มีส่วนเกินของเท้าเหมือนกับ Battletrap ด้านข้างของรถประกบกันไม่ได้เลยในบางครั้ง ด้านหน้ามีโลโก้ จี เอ็ม ซี ที่ได้ลิขสิทธิ์มาจาก จี เอ็ม ซี จริงๆ มีรอยตรงช่วงแผ่นเหล็ก กระโปรงรถก็มีชิ้นส่วนที่ยิงจรวดออกมาใส่ อาร์ ซี ด้านข้างเขียนว่า Bernie Towing Auto Body ด้านหลังก็มีตัวตะขอที่สามารถเอาลูกตุ้มมาเก็บได้ และบนพื้นได้โอเค และเอามาโชว์กับสเกิร์ตได้สวย และก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็น Wolverine Ahsoka Watson Optimus Prime และพวกเดียวกัน สเกิร์ต เป็น Transformer ที่สนุกเอาเรื่องเลย ร่างหุ่นทำออกมาได้ดี แต่ร่างรถก็มีปัญหาหนักมากที่มีส่วนเกินของหุ่นยนต์มาให้เราเห็นและการแปลงร่างที่ไม่สนุกเอามากๆ ตอนนี้น่าจะเป็น Battletrap ที่สวยที่สุดแล้วนะตอนนี้ ถ้าใครอยากจะสร้างทีม Wildlife ภาคล่าสุด Battletrap ก็ควรมีอย่างยิ่งครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series Voyager Class Battletrap คิดเห็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ